เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้มาอยู่ใน map Anime Vanguards กันอีกแล้ว เห็นเพชรผมไหมข้างล่าง 13,000 เพชร และตรงที่อยู่หน้าตู้ตรงนั้นเป็นซงจินอูมานารูโตะแล้วก็ชาอิน 13,000 มันจะได้หรือเปล่าก่อนแต่วันนี้มีโค้ดใหม่นะ โค้ดใหม่มีมา2โค้ดนะน่าจะได้อีกสัก1,000-2,000อยู่ อะไรเนี่ยกูกดผิดเหรอ นี่ฮะโค้ดใหม่อันแรกประมาณนี้เลย แล้วก็อันที่2นะครับนี่โอ้ยได้มาอีก 2,000 15,000 เพชรครับแต่มี Daily Quest ตรงนี้ เอามาอีก300กับอีก75โอ้ย 16,000 นะ 16,000 โอเคฮะเพชรเราวันนี้มี 16,000กับตัว เดี๋ยวผมเหลือตัวอะไรบ้างวะ ช่างมันแล้วกัน กับ ซงจินอูอะ จะได้หรือเปล่า ขออนุญาตเปิดepic ไว้กันผมยังได้ตัวไม่ครบ ขาดอยู่ 2-3 ตัว กดไปเลย เน็ตใจเย็นเฮ้ย โอ้โหอ๋อเสียงหายไปไหนอะเกม โอ้เสียงยังช้าเน็ตกู อุ้ย อิทาชิเหรอใช่ไหมน่าใช่ คิสรุมาต่อ2 regen นะตู้เนี้ย ไปกันต่อครับ เฮ้ย mythic ผมใกล้การันตีแล้วนี่ ไปแบบโอ้โหทำไมเน็ตผมเป็นงี้วะนี่ วันนี้ ทาชิครับ มันปิดแอนิเมชันได้ไหมวะ ไม่มี quest อีกอะ ได้อะไรอีก วันนี้ก็มี ได้75โอเคได้ต่ออายุนิดนึง ไหนขอดูซิมีปิดแอนิเมชัน skip summon เฮ้ย เรารัวได้แล้วครับ ไปเลย อย่างนี้แหละสวย นี่แหละที่ต้องการ ก่อนมาผมไม่อยากได้ครับไปต่อ อิทาจิโกคู มันจะเงียบนานไปหรือเปล่า โม mythic ผมมีตัวเดียวเลยในไอดีมีซาสึเกะ ไปครับ10,000 เพชรนะ ไม่ได้ให้มันรู้ไปเหอะอุ้ย มีเจน4ตัว เฮ้ยใกล้อันนี้แล้วครับใกล้การันตีแล้ว การันตีจริงเหรอเอาดีพี่ ใจร้ายเกินไปเปล่า สแปมอะ มาแล้วหนึ่งแล้วการันตีบุรีเลยที่นี่ เดี๋ยว โอกาสดอก 20% โอ้ย เนาะ ก็ยังอุตส่าห์จะมาเนาะ ผมมีโอกาสเปิดได้ secret นะ แต่อย่าหวังเลยนะฮะ อย่าหวังอะไรมากเลยไม่น่าได้หรอก แค่ mythic ก็ยังยากอ่ะ เอา กูยังไม่ทันขาดคำ มาเลย2ตัวติด 20% นะเฮ้ย ซงจินอู 50% ไม่ออกจริงเหรอฮะ เอาดี โอ้ มันไปไวมากว่ะ ท่านผู้ดู ทุกคนครับ ผมเหลือ 4,000 แล้ว เฮ้ย นารูโตะมา อะไรเนี่ย ตัว 20% มันเสนอหน้าจังวะ เฮ้ยเนาะ ไอตัว 50% ตรงกลางนี่ทำไมมันไม่มาสักทีวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ้าว เหลือ 1,000 แล้ว ตัวเต็ม โอ้โห ทุกคนครับ มันเกิดขึ้นไวมาก นะ บ๊ายบายเอ้ย เกิดขึ้นไวจริงๆเลยเชีย รั่วเลย เหลือ10ครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะ ไอตัว 50% ไม่ออกมาเฉยเลย ตัวน้อยๆเล็กตัวเล็กๆน้อยๆมันออกมาดีจริงๆ ปิดไปอ่ะ ดีเจนเก็บไว้ดีไหมวะ เก็บไว้แล้วกัน ไป 10ครั้งสุดท้าย โอ้โห จะรั่วตัว 50% มันทำไมวะ มันออกยากออกเย็นอะไรขนาดนั้นวะ ไม่ได้อีกมา 2,000 เพชรนะ ได้มาอีก 2,000 เพชรสุ่มได้อีกอยู่ ตรงนี้แหละมันมาเก็บคอลเลกชันได้ อีก 250 โอเค มันไม่มาจริงเหรอซงกินอูได้แล้วนะ ขอลุ้นนะ ขอลุ้นสักทีนะ มา มันดูได้ไหมว่าไอ้มันเวลาได้ mythic มันจะมีข้อแตกต่างดูได้ไหม หรือไม่ได้วะ แต่มันจะเกลือเกินไปหรือเปล่า โอ้โห 650 ยิ่งได้เงินเยอะยิ่งเกลือหรือเปล่า หรือยังไง ใครรู้บอกที กาละมา ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะ ชินซิเหรอ ซงจินอู เฮ้ย ฮัลโหล ไม่คิดจะมาจริงๆเหรอ โอกาสออกตั้ง 50% มันไม่มาจริงใช่ไหม อีก2ครั้งนะ ไป ซาสึเกะซาสึเกะ โอ้โห หมดหวังมากเลย ไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆอะครั้งสุดท้าย 10 ครั้งสุดท้ายมาเปิดมาด้วยเพนตามด้วยเบจิต้าใช่ไหม ต่อด้วยซาสึเกะ เอ้ยไม่ใช่ ช่างมัน ไป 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 โอ้โห ดาบพิฆาตอสูรมาทั้งเทสื่อมาทั้งหมูป่า หมดแล้วฮะ โอ้โห บ้าตาย ตัว 50% มันไม่ออกนะ ตัว 20% มันออกมาเฉยเลย ประมาณนี้แล้วกัน เอ้ย เดี๋ยว ขออีกที มีเท่าไหร่ มีอยู่7สักทีเถอะว่ะ เสียใจว่ะ ได้2ตัวนี้มา สักทีเถอะว่ะ โอเค ได้สักทีครับ ฟอร์จูนมาแล้ว ไปกันต่อ ตัวไหนดี ไอชาอินกับนารูโตะ ตัวไหนห่วยกว่ากันนะ damage 300 ตี 6.6 ระยะ 23 329 ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะ มับก็ให้ ฉลาดเกิน อันนี้ก็แข็งแกร่ง มีระยะ ฉลาดอีกแล้ว ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ตัว 50% ไม่ออกนะครับ 20% ออก เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ